ขณะนี้เราก็จะไปตกปลากันนะคะ ครั้งแรกของน้องจูลีน อ๋อ första gången จูลีนค่ะ ครั้งแรก อุยุอัญะทั้งของเด็กหน่อยทั้งของตกปลา ครั้งแรกของน้องจูลีนสิมาตกปลามื้อนี้สิได้ปลาบ่เนาะมา
Anka, anka,
ดูกัน ที่จริงแดดออกแต่ว่า
anka, anka,
ฝนจะตกแล้วลมมันก็เลยเย็นๆเนาะเราก็เลยใส่เสื้อแขนยาวใส่หมวก
anka, Anka.
มีอังกู้ด้วยเออป๊าป๊านำทางนะคะป๊าป๊าก็ถืออุปกรณ์ตกเบ็ด พี่จามินบอกว่าฉันรักธรรมชาติพ่อกับแม่พามาตกปลา <laughs> มาเดินธรรมชาติ เดินตามถนนเลยค่ะ ค่อยๆเดิน อันนี้คือถนนรอบ
Nej.
เราจะไปตกปลาฝั่งโน้นกันนะคะ ใช้เวลาในการเดินนิดนึง
Där borta.
อ่ะเดินไปลูก
Ja, fortsätt att gå.
โกเมีย
Fortsätt gå, Jasmin.
Ja.
คุณละเราหลานำทาง เลย
Hej, inte back.
ไหน go
Godis. Gå.
อู้
En
อะไรลูก มีกูดูไหมคะ มีกบหรือเปล่า เรามาถึงแล้วไม่มีเหรอ
Nej.
มาถึงแล้วนะคะ
Ja. Jag
อืม
Ja, pappa ser inga ankor här.
<laughs> จูลีนเห็นอังกูนะคะ อังกูอยู่ไหนเนาะอังกูก็คือเป็ดหลายตัวนะคะ น้องจูลีนเห็นอังกูอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ <laughs> ป๊าป้ามาม่าไม่เห็นเลย
Ska prova här eller?
โอเค prova här first
Ja, ja.
เนี่ ย
Nu kommer mamma.
ห้ามเสียงดังนะคะ เดี๋ยวปลาจะหนี He's coming.
Mamma.
We want the peace. <laughs> เวลาไปล่าสัตว์อัน เขาสิใส่ความเงียบเนาะป๊าป้าเอาจูลีนโกยอกกาแอลีนะ
And go. And go. And
<laughs> ส่ายหัวเลยอีพอ
go. And go.
อืม
Pappa ser inga ankor här.
เวียดดู
Uh, Mas.
อ๋อฮะ
Uh. Uh.
Gott så.
อ่ะดูดู
Go.
ดูดูป๊าป้าจะ
Akta Jasmin. Jasmin, ska du fiska med ditt lilla spö då? Va? Är det det?
Ja! <laughs> Anko!
อังกูอยู่ใส่
Mamma.
Jag ser inga ankor.
Det är gräs. Det är gräs.
Ja.
Jag kollar på gräset. Okej. Yes!
Du kan ju vända på den om du vill ha andra handen och veva på. Nu ska vi se vad fan har hänt här då.
Ankor!
น้องจู vänta här vänta här รออยู่นี่ค่ะฮะปลามากินหรือยัง น้องจูจับนะคะ <laughs> น้องจูมาช่วยแม่ตกปลา
Vad var det?
เอาน้องจูมาตกปลาครั้งแรกนะคะ กับพี่จัสมิน
Mamma?
โย่
Jag tror på.
อืมอย่าขยับบ่อยสิคะลูก
Men vem då? Mm? Vad var det?
ปลามันบ่กินมา <laughs> มันบ่แม่นแนวเล่นเด้เบิ่งเด็กหญิงจูลีนยับไปยับมาพู้นน่ะตีน้ำเล่น
Mm.
<laughs> วิธีตกปลาของน้องจูลีนนะคะ <laughs> โอ้โหผู้เชี่ยวชาญเดินก่อนเพื่อนเลยค่ะ เด็กน้อยมาเดินป่านะคะ จูลีนครั้งแรกพ่อกับแม่พามาตกปลาโอ้โหเก่งมากเลย เดินเองเก่งมากเลยค่ะโอ้ข้ามได้นะคะ เก่งมากเลย แม่ต้องอยู่ใกล้ๆคนเล็ก พี่รอด้วยค่ะ
Jag kan gå någonstans.
<laughs> โอ้ duktig ยูลีนออกยาสมินฮะ
Nej.
อ่ะเดินมาเดินมาระวังค่ะ
เดิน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 
Den!
Oj, vad skulle du upp där och göra då? Mm.
อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
Jasmin hjälper ju lite.
ช่วยน้องขึ้นน้องยืนหน่อยค่ะ เอ็ดโทเทียโอ้ เก่งมากเลย
Gå inte på any fire.
Ja, men lyft. Lyft då. Hjälp till. Så, duktiga. Åh, snäll du var fin.
ยามปะทินโอ้ snäll snäll
Jag är jättestark.
Ja.
จุดที่สองอู้วิวสวยงามมากเลยค่ะ นั่งรอนั่งรอ <laughs> ดีไหมจูลีน
Oh. Nej!
บาย <laughs> เพิ่นยาว่าเพิ่นเห็นอึของอัน แอลลี่หรือกวางมูสนะคะ
Mamma.
เหรอ มาลุ้นว่าเราจะได้กี่ตัววันนี้ โอ้ย fisk titta โอ้ยโอ้ยโอ้ยว้าว
Hör du?
titta
Oj.
fisk โอ้โห ได้แล้วหนึ่งตัว เย่ย่อ fisk fisk โอ้อารมณ์ดี อารมณ์ดีวันนี้มาตกปลาค่ะอยู่ที่แม่น้ำอันกว้างใหญ่ไพศาลไปเลย <laughs> มีการผิวปาก โอ้โห มีการผิวปาก โอ้โห เก่งจังเลย แม่ทำไม่ได้นะเนี่ย
หนูทำได้
ทำได้ยังไง โอ้โห เก่ง จัง
Men först måste vänta.
โอเค ทุ่มกว่าแล้วเบิ่งแดด แต่เว้นตกเกือบสี่ทุ่มแล้วจ้าอยู่นี่ ไม่ได้ปลาสองโต เด็กๆกับป้าป้ากำลังมา สู้บ่ได้เน้นเอาปลา เน้นพาเด็กน้อยเฮ็ดกิจกรรมจ้า ได้สองตัว
Oj, vad långt det gick. <laughs> Ska du gå själv? Mm.
<laughs> พ่อถามว่าจะเดินเองไหม บอกว่าจะเดินเอง ย่างในซองก็เอาให้พ่ออุ้มอีกแล้ว <laughs> อยู่ในป่าเขามาหมกเลิกนั่งหนทางกับบดี ก่อนจะตกปลาที่นี่จะต้องซื้อบัตรจะต้องอะไรให้ถูกต้องนะคะ ซื้อบัตร Family ซื้อบัตรครอบครัวหรือรายบุคคลก็ว่ากันไป อุปกรณ์กะมาลุงตุงนางต้องใส่เกิบบูท กิจกรรมวันหยุดของเด็กๆวันนี้ก็ออกสู่ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะแล้วเราก็จะกลับบ้านกันหนทางแบบว่า <laughs> แล้วก็หินแบบอู้สุดยอดเลยผจญภัยอีหลีให้เด็กเรียนรู้ธรรมชาตินะคะ
Swedish Highway.
แม่ก็ทำการขับรถนะคะ เบิ้งถนนพุ่นมันลึกคึกกัก มีก้อนหินมาลงตรงนางโอ้
Jag vill åka hem.
ถนนดูสิ ขึ้นภูลงเขาสุดยอดเลย แต่วิวหมู่บ้านก็สวยมาก แต่เรามาอยู่ในป่านะคะ โอ้ฟิน